จนถึงดำสนิทนะครับเพื่อนดำปิกนะครับ จนถึงดำนะครับสนิทนะครับ เหรียญนี้นะครับติดขายออกนะครับเหรียญละ 10 บาทนะครับ ขายออกเหรียญละ 10 บาทนะครับ แต่ที่ดีก็คือว่ามันไม่ได้มาดำทุกเหรียญนะครับเพื่อนมันมาขาวบ้างดำบ้างแบบนี้นะครับ ที่ติดขายออกเหรียญละ 10 บาทนะครับ เพื่อนๆที่สนใจด่วนได้ก็ด่วนๆนะครับ นี่ก็คือสภาพชาวบ้านเก็บกันมาก็แบบนี้นะครับ ส่งมาขายกันก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่งมาแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ เหรียญละ 10 บาททักได้ด่วนๆนะครับเขาเรียกว่าเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับ เพื่อนเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับยากที่สุดก็คือการติดต่อเข้ามานะครับเพื่อจะ inbox หรือทำอย่างไรก็ได้ให้ติสามารถติดต่อกันได้นะครับ เหรียญพญาครุฑแบบนี้ผ่านใช้แบบนี้นะครับเหรียญละ 50 บาทนะครับนี่ครับ เก่าๆแบบนี้นะครับ สภาพชาวบ้านเก็บมาแบบนี้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆส่งมาขายกันแล้วติก็ขายต่อดังนี้นะ สรุปง่ายๆว่าติขายนะครับเหรียญนี้นะครับ50 บาทนะครับ ติขายออกนะครับเหรียญละ 50นะครับเหรียญนี้นะครับติขายออกที่ 10 บาทครับ